การเซ็ตค่าบอร์ดหยอดเหรียญ A-Tech นะครับ ให้เราดึงปลั๊กออกแล้วก็เสียบใหม่แล้วกดค้างกดปุ่มนี้ค้าง เซต หรือว่าให้กด reset ก็ได้ครับ reset แล้วกดเซตค้าง ให้มันขึ้นอย่างเงี้ย ขีดหนึ่งนี่คือ วิธีการตั้ง ค่าจำนวนเงินนะครับ กดค้างไว้ก็ได้ครับมันก็จะขึ้นลง ตัวนี้ตั้งราคาสูงสุดได้ถึง200 บาทนะครับ หรือ200 เหรียญ ตั้งเป็น30 บาทแล้วก็กด enter ไปขีด2ขีด2นี่คือตั้งระดับน้ำ คือตั้งโปรแกรม enter ตัวนี้คือการตั้งโหมดการทำงานนะครับ โหมด0คือเครื่องซักผ้าฝาบน โหมด1คือเครื่องซักผ้าฝาหน้า ผมจะมีสายให้นะครับเสียบที่ตรงนี้ไปที่ โรตารี่สวิตช์ สำหรับฝาหน้านะครับ โหมด2คือ โหมด timer สามารถหยอดได้ทีละเหรียญ โหมด3ก็คือ เป็นโหมด timer ที่สามารถตั้งราคาได้ เช่น เราจะให้หยอด30 บาทแล้วเซตเป็นกี่นาทีนะครับต้องใช้โหมดนี้ โหมด4โหมด4คือ เครื่องซักผ้าฝาหน้าฝาบนหรือฝาหน้า ที่ไม่ต้องการเจาะแผงวงจรนะครับ ใช้ได้ในโหมดนี้มันจะมีคือผมจะมี LDR ไปเช็คพวกไฟการทำงานของเครื่อง ถ้าเกิดไฟดวงนั้นๆดับ คือเครื่องจะตัดการทำงานให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้คือการตั้งเวลา เมื่อกี้ผมกด enter ผมไม่ได้บอกนะ ตัวนี้คือการตั้งเวลาของโหมด2นะครับ โหมด2เท่านั้นนะครับ ตัวนี้1เหรียญเป็น60วินาที หรือ1บาทเป็น60วินาที ครับ สามารถตั้งได้ นี่ตั้งเป็นวินาทีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ ไป enter ตัวนี้คือการตั้งค่ารับเหรียญการรับเหรียญ คือจะให้รับเหรียญ ตัวนี้คือการตั้งค่ารับเหรียญ10 บาท นะครับ ถ้าตัวนี้เหรียญรวมก็คือ ให้ ค่ามันอยู่อย่างเงี้ยครับขีด5แล้วก็1เลข1ตัวเดียวนะครับ ถ้าเลข10อย่างนี้คือใช้การใช้ที่หยอดเหรียญแบบหยอดเหรียญ10อย่างเงี้ยครับ คือเป็นเหรียญเดียว ถ้าเป็นแบบเหรียญรวมให้กดไปที่1นะครับ แล้วกด enter ตัวนี้คือการตั้งค่าเวลาของ โหมด 3 นะครับ โหมด 3 ตัวนี้หน่วยเป็นนาทีนะครับ เช่นเราตั้งไว้30 บาท 30 บาทให้ไปกี่นาทีคือเราก็ตั้งไป30 บาทเป็น45 นาทีอย่างนี้ก็ได้นะครับ หมายถึงเราหยอดครบ30 บาทเครื่องถึงจะทำงานใน เครื่องทำงาน45 นาที จบการทำงานก็จะตัดไฟออกนะครับ เช่นเหมาะเช่นใช้พวกเครื่องอบเครื่องอะไรครับ เครื่องอบผ้า เตาสต๊อกอะไร แล้วกด enter คือจบการตั้งค่านะครับ มันจะโชว์ขึ้นแบบนี้